You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
สวัสดีครับพี่พิสุทธิ์สวัสดีครับไอซ์
ครับ สวัสดีครับ
ครับก็หลายหลายท่านนะครับน่าจะเริ่มเห็นข่าวนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาแล้วนะครับสำหรับในฝั่งของตลาดหลักทรัพย์นะครับก็มีเรื่องของการแจ้งข่าวนะครับว่า ทาง ADVANC นะครับกับทาง SCB เนี่ยนะครับได้บรรลุข้อตกลงในการร่วมทุนนะครับเดี๋ยวให้พี่เปิดประเด็นก่อนเลยครับ
อ่าได้ครับ ก็ เอ่อ เนื้อข่าวนะครับก็คือประกาศร่วมทุนกันนะครับเอ่อตัวทุนจดทะเบียนน่าจะอยู่ประมาณสักหกร้อยก็คนละครึ่งนะครับสามร้อย สามร้อยนะครับเอ่อเพียงแต่ว่าเอ่อตัวที่ เอ่อ ADVANC จะ take equity ขณะที่ SCB จะ consol นะครับก็คือ SCB เป็นคน lead อ่า SCB เป็นคน lead เอ่อครับก็เลยทำให้ดูแล้วตอนนี้ก็คือแบงก์ก็เข้ามานะครับ ประเด็นต่อไปนะครับก็คือ เรามองเรื่องของตัว Digital Lending ยังไงในมุมของ ADVANC นะครับก็คือเรามองเป็นบวกนะครับ เป็นบวกเพราะว่าอันนี้เป็นถือว่าเป็นการขยายธุรกิจออกไป นะครับทำ Personal กับ Unsecured Loan นะครับแล้วก็ไปอยู่ ไปจับที่ Unbanked Segment นะครับรายได้เข้ามาใหม่รายได้เป็นนี่เป็นรายได้แบบใหม่นะครับที่จะเข้ามานะครับจากธุรกิจปัจจุบันแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยอาจจะได้เรื่องของการดูแลลูกค้านะครับก็คือหมายความว่าถ้าลูกค้าซึ่งลูกค้าในกลุ่ม ADVANC สี่สิบสาม ล้านคนเนี่ยก็คงจะเป็นลูกค้าฐานกลางฐานล่างเป็นหลักนะที่จะเป็น segment ที่เขาจะไปจับนะครับแล้วก็ถ้าเป็นถ้าสามารถทั้งให้บริการมือถือด้วยปล่อยกู้ด้วยเนี่ยในแง่ของการยึดโยงลูกค้าอยู่ในระบบเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับนอกจากนั้นธุรกิจนี้ก็เป็นธุรกิจที่ผลกำไรค่อนข้างดีนะครับถ้าเราไปดูบริษัทที่เป็นพวก non bank เยอะๆทั้งหลายเนี่ยก็ margin ดีแล้วก็ valuation ก็สูงนะครับ ปัญหาก็คือจะ ประเมิน upside ยังไง นะผมว่านั่นคือนั่นคือ key นะดีมันดีอยู่แล้วแต่ดีเท่าไหร่นะครับถ้าดูจากฐานทุนหกร้อยล้านเนี่ยเราก็ประเมินคร่าวๆนะครับออกมาเนี่ยกำไรส่วนเพิ่มในส่วนของ ADVANC เนี่ย ADVANC ถือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็จะอยู่ที่ประมาณสักห้าสิบล้านถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท นะครับเมื่อเทียบกับฐานกำไรของ ADVANC ทั้งปีที่ประมาณสัก สองหมื่น กว่าล้าน สามหมื่น ล้านก็ถือว่าน้อย นะครับ แล้วก็ ในแง่ของมูลค่าส่วนเพิ่มก็อยู่ประมาณสักแปดร้อยล้านถึง สองพัน ล้าน นะครับเมื่อเทียบกับ Market Cap ของ ADVANC ที่อยู่ประมาณสัก สี่ห้า แสนล้านก็ถือว่าน้อยอยู่ดี นะครับ คำถามต่อไปก็คือมัน scale up ได้ไหม นะแน่นอน หกร้อย ล้านนี่มันเป็นทุนประเดิม นะมันจะ scale up จาก หกร้อย ล้านเนี่ยเป็น หกหมื่น ล้าน หกแสนล้านได้ไหม ผมว่านั่นนั่นนั่นคือนั่นคือสิ่งที่ต้องน่าคิดนะครับ
ครับ
ผมเรียกอย่างนี้แล้วกัน อันนี้ผมก็อาจจะความรู้ไม่ถึงนะ อาจจะต้องให้ไอซ์ช่วยนะครับ แต่ผมพูดภาพภาพภาพของอุตสาหกรรมให้ดูนะครับ จริงๆ ADVANC เองเนี่ยเคยพยายามที่จะทำเรื่องของ financial service มาแล้ว นะครับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่เขาทำเนี่ยเขาทำกับกลุ่ม วี จี ไอ แล้วก็กลุ่ม LINE นะครับ ผ่านตัวแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Rabbit Line Pay นะผมว่าพวกเรารู้จักแหละนะเคยใช้กัน Rabbit Line Pay เนี่ยมันก็เริ่มจากตัว payment หรือเป็น wallet นะครับ แล้วก็พยายามที่จะ spill spin off ออกไปทำพวก insurance นะครับ พวกเกี่ยวกับ financial service นะครับ พวกเกี่ยวกับ loan นะครับ อย่างไรก็ตามตอนนี้ทำตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับทำตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แต่ไม่ work นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ work ใช้พูดผิดเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาว่าเอานะครับก็ work นะครับ แต่ยังขาดทุนอยู่อ่าใช้คำนี้นะครับ นั่นนั่นคืออันที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ย เรารู้จัก LINE บี เค นะครับ ก็คือเป็นเป็น
อา
joint venture ระหว่าง LINE นะครับ กับกสิกรแบงค์นะครับ
ครับ
ก็ทำมาประมาณปีหนึ่งตุลาปีที่แล้วนะครับ อันนี้จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย ขนาดของ loan เนี่ยอยู่ประมาณสักขนาดของของของ เงินกู้เนี่ยอยู่ประมาณสัก เก้าพัน ล้านนะครับ อันนี้ก็ข้อมูลไม่ได้ confirm นะไอซ์อาจจะช่วยตัวนี้ได้นะครับ อันที่สามเนี่ยที่เราเอามาให้ดูก็คือจากต่างประเทศนะครับ
อืม
มันมีบริษัท ในเครือของ Singtel เนี่ยที่ชื่อ Globe นะครับเป็นบริษัทมือถือใหญ่อันดับต้นๆ ก็คือใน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 ฟิลิปปินส์มันคือมีสองเจ้าใหญ่นะครับ อันนี้จากเบอร์สองเป็นเบอร์หนึ่งจากเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์สองก็แข่งกันอยู่ตรงเนี้ย Globe เนี่ยเขาไปอีกโมเดลหนึ่งเลย คือเขาไม่ co กับผู้เล่นรายเก่า SCB เนี่ยถือเป็นผู้เล่นรายเก่านะครับอยู่ในตลาด Financial Service เขาตั้งสตาร์ทอัพใหม่ขึ้นมาชื่อ Mynt นะครับ
อืม
แล้วก็ระดมทุนแบบสตาร์ทอัพเลยนะครับมีพวกอายาอายาว่ามีพวกเอ่อ Ant Finance เนี่ยเข้ามาลงทุนเพิ่มทุนให้นะครับรอบเพิ่มทุนล่าสุดเนี่ยเมื่อต้นปีเนี่ย market size market market size ของเขาเนี่ย market cap ของเขาเนี่ย market value แล้วกันนะ market value ขึ้นไป สองพัน ล้านเหรียญ นะครับหรือประมาณ
อืม
หกหมื่น ล้านบาทนะครับก็เรากำลังศึกษาตรงนี้เหมือนกันนะครับคำถามคือที่เราดูอย่างเงี้ยเรามาสรุปได้ยังไงและสรุปสรุปกับ ADVANC ว่ายังไงนะครับผมว่า ตัว ดีลนี้ดีดีแน่ๆเพราะมันเป็นของใหม่ใช้เงินไม่เยอะผลตอบแทนดีแต่เราสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของโมเดลหรือการจัดการนะว่าทำไมถึงเลือกไปทำกับผู้เล่นรายเก่า
อืม ครับ
นะทั้งที่มันควรจะเป็นฟินเทคแล้วไป disrupt รายเก่านะครับถ้าทำอย่างนั้นได้เนี่ยเอาอย่างเช่นง่ายๆทำ
อืม อืม อืม
partner กับ Ant Finance อันนี้พูดแบบ extreme นะ แล้วเข้ามาเพื่อที่จะ
ครับ
disrupt ตัว lending Unsecured ของบ้านเรา โดยใช้ฐานลูกค้าของ
อืม
ADVANC โอ้โหมันจะดูน่าตื่นเต้นกว่าเยอะ
อืม อืมเข้าใจ
นะน่าตื่นสำหรับผมนะสำหรับผมนะสำหรับไอซ์อาจจะมองอีกมุมหนึ่งแต่อันนี้ก็ไม่ว่ากันก็ผมว่ามันก็ดีเบตกันได้แล้วเราเราเราสงสัยในเรื่องของความสามารถที่จะ scale up ว่าจากหกร้อยล้าน port size สามพัน สี่พัน ล้านมันจะขึ้นไปเป็น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น ล้านได้หรือไม่ นะครับ อ่านั่นนั่นคือนั่นคือคอมเมนต์สำหรับอันนี้ในในมุมของผมนะสำหรับ ADVANC นะครับเราก็ เราบอกมาหลายครั้งแล้วเราไม่ได้ซื้อบน earning ระยะสั้น earning outlook ระยะสั้นไม่ดี แต่เราซื้อบนเรื่องของเงินปันผลที่จะเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
แล้วเราซื้อเรื่องของ
อืม
potential ที่จะมี asset spin off นะครับ
อืม
ผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้ไอซ์ลองช่วยเสริมครับ
ครับแต่เดี๋ยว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 ผมขอถามพี่พิสุทธิ์นิดนึงก่อนนะครับว่าพี่พิสุทธิ์ผมรู้สึกพี่พิสุทธิ์รู้สึกไหมว่าตั้งแต่กราฟเข้ามาเนี่ยนะครับเข้ามาผ่าน InTouch นะครับแล้วก็มา ADVANC ด้วยเนี่ยรู้สึกว่ากลุ่มนี้จากเดิมที่แบบโอ้ไม่มีอะไรเลยสามปีที่ผ่านมา Foreign Holding ก็เทขายมาตลอดราคาหุ้นก็ไม่ไปไหนเลยเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมี story มันมี Catalyst มันมีข่าวทั้งในแง่ของตัว ไอ ซี ที กันเองทั้งในแง่ของ Infrastructure ของประเทศกันเองทั้งในแง่ของ บี ทู บี บี ทู ซี หรือแม้กระทั่งมาจอยกับกลุ่มแบงก์ในการทำอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ย พี่พิสุทธิ์มองว่ามันจบหรือยังครับหรือมันจะมีอะไรตื่นเต้นให้มันเล่นสำหรับกลุ่มนี้ได้ต่อเนื่องไหมครับเพราะตอนนี้มันรู้สึกว่าเหมือนมันไม่ได้อยู่ในกลุ่ม ไอ ซี ที แล้วเหมือนมันเริ่มข้ามกลุ่มแล้วครับพี่
เออก็ผมว่ามันก็เป็นเทรนด์ทั่วโลกนะครับผมว่าไอ้ตัวเส้นแบ่งระหว่างกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยมันเริ่มจางลงไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับเราก็เห็นการเขาเรียกว่าการ
ใช่ครับ
featuring นะภาษานักร้องภาษาดนตรี
ใช่
featuring กันนะครับระหว่าง คนนี้กับคนนั้นคนนั้นกับคนนี้ผมว่าต่างประเทศเราก็เห็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเมื่อบ้านเราเนี่ยก็ก็ก็จะเริ่มเห็นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเอ่อผมว่าไอ้สิ่งที่เขาที่
ใช่ อืม
ADVANC ทำเนี่ยเขาทำมาตั้งแต่ก่อนที่ Gulf จะเข้ามาแล้ว นะมันก็เป็นเทรนด์จริงๆมือถือกับ
อืม
Financial Service เนี่ยเราคุยกันมาผมว่าไม่ต่ำกว่า ห้าหก ปีนะ นะครับ
อืม
มือถือ Financial Service มือถือกับโฆษณา นะครับเพราะพวกนี้มันใช้ฐานลูกค้า บี ทู ซี ขนาดใหญ่ นะครับรู้จักลูกค้านะครับรู้จักถึง behavior รู้จักถึงพฤติเขาเรียกว่าไง สามารถทำ credit scoring ได้นะครับสามารถเข้าถึงลูกค้าได้ทุกเวลาสามารถ ทำอะไรหลายๆอย่างเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยบ้านเราด้วยตลาดมันค่อนข้างจะ แข่งขันน้อยนะ มันก็ไม่ค่อยมี innovation เท่าไหร่นะผมคิดว่า innovation มันจะเกิดจากการแข่งขัน
อ่า
ยิ่งมีการแข่งขันเยอะเท่าไหร่
ใช่ครับ
innovation จะยิ่งมาเท่านั้นบ้านเราต้องยอมรับว่า ถ้าถ้ามันนั่งทำเหมือนเดิมแล้วได้กำไรปีละ สามสี่ หมื่นล้านเนี่ยจะไปเสียเวลาขยับทำไมเยอะๆนะแต่
ใช่เลย
เมื่อไม่ขยับก็จะมี force อื่นๆมาบังคับให้ขยับเอง นะครับ
อืม
คู่แข่งเริ่มขยับ ผมว่าสิ่งที่เราน่าสนใจที่ดูก็คือ ADVANC กับ True เนี่ยทำคนละโมเดล True ก็ทำ
อืม
True Money True ก็ทำ Lending เหมือนกัน
อืม
นะแต่ True ไม่ได้ทำกับแบงก์ นะเพราะ True เนี่ยผมผมผมเดาว่า
อืม
True เนี่ยมองว่าเขาอยากจะเป็นแบงก์เอง หมายความไม่ใช่แค่ True คือ
อืม
ซี พี Group มีความ
อืม
อยากจะเป็นแบงก์เอง อยากจะเป็น financial service เองดังนั้นเนี่ยถ้าไปทำกับ financial service ที่เป็น incumbent เนี่ยโอกาสที่จะ scale up เนี่ยยาก
ถูกใช่เลย
นะครับนะครับอ่าผมผมนี่คือมุมผมนะ แต่ไม่ได้บอกไม่ดีนะ
อืม
ดี แต่มันจะดีแล้ว
อืม
แต่มันไม่ไม่ดีดีไม่ใหญ่อะดีดีเล็กๆนะครับ
อืมโอเคชัดเจนมากแล้วกันนะวันนี้ขอบคุณทางพี่พิสุทธิ์มากครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
โอเคนั่นในมุมมองของ ADVANC นะครับซึ่งเราก็ยังคงมองเชิงบวกอยู่นะนะครับมากันในฝั่งของ SCB บ้างครับไอซ์วันนี้เราจะชวนคุยยาวๆเดี๋ยวน้องทันรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยววันนี้พอดีเวลามันค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดนะครับอ่ะไอซ์เชิญเลยในมุมมองของ SCB เป็นยังไงบ้างและข่าวหน้าข่าวมีข่าวลือว่าไม่ใช่ข่าวลือมีข่าวอย่างไม่เป็นทางการด้วยนะครับว่าไม่ใช่แค่ ADVANC นะเย็นนี้น่าจะมีอีกประกาศอีกดีลหนึ่งนะครับอ่ะเชิญเลยครับ
ครับก็ต่อจากเรื่องพี่พิสุทธิ์ก่อนละกันนะครับก็ ผมผมว่าจริงก็เห็นด้วยกับพี่พิสุทธิ์นะว่าถ้า ADVANC เขาไปจับกับรายอื่นที่มันเป็น FinTech ไปเลย non เป็นที่ไม่ไม่ใช่แบงก์นะครับ มันอาจจะ disrupt นะครับดังนั้นเนี่ยในมุมแบงก์นะผมคิดว่ามองบวกนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือได้
อืม
disrupt ตัวเอง ไม่ได้ให้คนอื่นมา
อืม
disrupt เขานะครับอันนี้ข้อแรกนะครับข้อสองก็คือว่าผมคิดว่าได้เป็น partner กับ ADVANC เนี่ยที่ที่ฐานฐานลูกค้าเขาฐานเลขหมายเนี่ยมันเยอะที่สุด นะครับสี่สิบกว่าล้านเนี่ยผมคิดว่าตรงเนี้ยมันมาเสริมกับตัว SCB ที่เขามีแอปพลิเคชันอยู่แล้วนะครับตัวตัว SCB อ่าตรงเนี้ยมันมาเสริมกันก็คือว่า มันทำให้เวลาปล่อยกู้เนี่ยเราเห็น Data ทั้งความเคลื่อนไหวของเงินในบัญชี นะครับอันนี้ part หนึ่งแล้วก็อีก part หนึ่งคือความเคลื่อนไหวของการชำระค่าอินเทอร์เน็ต นะครับซึ่งอันนี้เป็นเป็น
อืม
Data ที่ที่ ADVANC เขามี นะครับเมื่อนำสองอย่างนี้มา combine กันนะครับผมว่ามันจะทำให้การปล่อยสินเชื่อเนี่ยมันมันแม่นยำนะครับมันสามารถระบุความเสี่ยงของลูกค้าได้ดี นะครับซึ่งนี่เป็น key สำหรับตัว Digital Lending นะเพราะว่า ปกติคือมันยื่นกู้กันในออนไลน์นะครับดังนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือวิเคราะห์ Data เท่าที่มี บนมีจำกัดแล้ววิเคราะห์พฤติกรรมออกมาซึ่งนี้ผมคิดว่าตอบโจทย์ นะครับสามก็คือว่าการไปเจาะตรงนี้เป็นลูกค้าที่เป็น unbank unbank ก็คือลูกค้าที่ไม่ได้ขอสินเชื่อแบงก์ผ่านแหละหรือว่าอยากได้นะครับเพราะว่าลูกค้าที่ขอสินเชื่อแบงก์ผ่านมีบัตรเครดิตมีอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับก็จะไม่จำเป็นต้องใช้ตรงนี้นะครับเพราะดอกเบี้ยมันจะสูงกว่านะครับนะผมคิดว่าในมุม SCB เป็นการเริ่มจับลูกค้าฐานใหม่ด้วย นะครับไม่ไม่ได้ชนแบงก์กันเองนะครับแต่จะไปชนกับ non bank นะครับที่ปล่อย personal loan นะครับดังนั้นเนี่ย สเกลยังเล็กอยู่นะครับปีสองปีคงยังไม่เห็นอะไรแบบที่พี่พิสุทธิ์ทำเลขมาก็ยังยังไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันเป็น step ที่ที่ดีนะครับที่จะ move ออกจาก traditional bank ไปเป็นแบงก์ที่มันเข้าสู่ยุคดิจิตอลมากขึ้นนะครับอันนี้ประเด็นแรกของ SCB นะครับ
อืม
ส่วนประเด็นใหญ่กว่านั้นนะครับก็อาจจะต้องรอประกาศข่าวเย็นนี้นะครับ ที่ SCB เองเนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะว่าว่าข่าว Official เนี่ยมันจะเป็นอะไร นะครับแต่ว่าก็มีการเรียกประชุมนักวิเคราะห์แหละหกโมงถึงทุ่มหนึ่งวันนี้นะครับแล้วเป็น Special Analyst Meeting นะครับ ถ้าดูตามหน้าข่าวก็มีหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นนะครับเขาก็ไปสัมภาษณ์มานะครับเป็นแหล่งข่าวจากจากวงการการเงินนะครับผมก็ไม่รู้ใครนะครับ ภาพอาจจะนะครับเขาบอกว่าอาจจะตัว แบงก์ SCB เนี่ยอาจจะมีการ spin off จัดโครงสร้างการถือหุ้นใหม่ spin off ตัวธุรกิจเช่าซื้อจำนำทะเบียนที่เขาทำอยู่เนี่ยกับตัวธุรกิจบัตรเครดิตเนี่ย ออกมา ไอ พี โอ ในตลาดภายในปีหน้า นะครับอ่าอันนี้เป็นภาพประมาณนี้นะครับอ่าถามว่ามันมีนัยยะไหมนะครับในเชิงกำไร อาจจะไม่มีนัยยะมากหรือว่าเชิงการเติบโตผมคิดว่ามันก็คงคงมีอยู่แต่อาจจะไม่ได้เห็นเยอะแต่ตัวที่เห็นเด่นๆชัดๆเนี่ยผมคิดว่ามันคือ valuation นะครับ ผมพานักลงทุนดูอย่างนี้คือว่าปัจจุบันเนี่ยหุ้น SCB ทั้งทั้งหมดนะครับ เทรดอยู่ใน price to book ไม่ถึงหนึ่งเท่านะอยู่แค่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด เท่าเท่านั้นเองนะครับแปลว่า book value เนี่ยหนึ่งร้อยบาทเนี่ยนักลงทุนให้เขาแค่แปดสิบเจ็ดบาท แต่ว่าถ้าคุณไปดูธุรกิจ leasing นะครับที่เข้ามาซื้อขายกันอยู่ในตลาดเนี่ย ทุกคนเนี่ยซื้อขายกันไม่มีใครซื้อขายต่ำกว่าหนึ่งเท่า price to book นะครับส่วนใหญ่อยู่เกินสองเท่า price to book เหมือนกันแปลว่านักลงทุนเนี่ยให้มูลค่าธุรกิจ leasing ตรงนี้ ประมาณสองเท่าเป็นต้นนะครับสมมุติ book value หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันเนี่ยไม่ได้ให้แค่แปดสิบเจ็ดบาทเหมือน SCB Bank นะให้หนึ่งร้อยบาทเนี่ยให้มูลค่าสองร้อยบาทนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันมีส่วนต่างตรงนี้อยู่ถ้าเอาลูกเข้าตลาดได้ นะครับผมก็ลองทำมาดูในตารางที่ที่พี่บอมโชว์นะครับว่าเอ๊ะถ้า portfolio ของตัวสินเชื่อรถยนต์เนี่ย Hire Purchase Leasing หรือจำนำทะเบียนที่ไทยพาณิชย์เขามีอยู่เนี่ย สองแสนกว่าล้านเนี่ย ลองตีเป็น book value น่าจะเหลือสัก เจ็ดหมื่น นะครับ เจ็ดหมื่น บาท เจ็ดหมื่น ล้านบาทตรงเนี้ยถ้า value กันปัจจุบันนะครับมันจะอยู่แค่ประมาณ หกหมื่น ล้านเท่านั้นเองเพราะว่า price to book SCB มันแค่ ศูนย์จุดแปด เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเข้าตลาดไปแล้วล่ะ จริงๆ price to book มันไม่ใช่ ศูนย์จุดแปด นะมันจะเป็น หนึ่งจุดห้า ถึงสอง นะครับซึ่งจากมูลค่า หกหมื่น ล้านตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นมาเป็นแสนกว่าล้านในตัวเลขที่เราทำไว้คือ แสนห้าพัน ถึง แสนสี่หมื่น จับส่วนต่างตรงนี้มาลบกันนะครับแปลว่ามัน unlock value ได้เนี่ยโดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะแค่นำลูกเข้าตลาดเนี่ย สำหรับตัวสินเชื่อรถยนต์ตรงนี้
อืม
สี่หมื่น ถึง เจ็ดหมื่น ล้านนะครับตีเป็นต่อหุ้นคือ
อืม
สิบสามถึงยี่สิบสาม บาทนะครับเมื่อวานราคาหุ้นขึ้นมาไม่ถึงสิบบาทนะครับ ดังนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าทำได้ตามแผนนี้จริงสมมุติมันเป็นจริงนะผมยังไม่รู้นะว่าตอนเย็นเป็นอะไร
คือเราไม่รู้ใช่ต้องบอกก่อนว่าเรายังไม่รู้นะว่าคือเรื่องอะไร
อันอันนี้เป็นเป็นข่าวจากข่าวหุ้นที่สัมภาษณ์มาจากแหล่งข่าว
อืม ใช่
อีกทีนึงนะครับผมก็ไม่รู้ใครเหมือนกันนะครับ
ครับ อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าดูแบบนี้นะครับสมมุติ เราเราลองคิดเลขง่ายๆแบบนี้ upside เยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่า มันเป็นการ unlock value เพราะแบงก์ไทยมันเทรดเทรดถูกมากนะครับดังนั้นเนี่ย
ครับ
การนำเข้าลูกเข้าตลาดอันนี้แค่แค่เช่าซื้อนะครับ
อา
มี บัตรเครดิตอีกอันหนึ่งที่มีแสนกว่าล้านนะครับคุณลองไปดูก็ได้ว่า
อืม
เค ที ซี AEON เนี่ยเขาเทรดกันอยู่ Price to book เท่าไหร่นะครับแล้วลองคำนวณบวกลบกันดูเนี่ยคิดว่าถ้าทำได้นะครับก็เป็นบวก นะครับมากๆกับเชิง valuation นะครับ
อืม ซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่านอกเหนือจริงๆคือธุรกิจแบงค์นะครับนักลงทุนคืออันนี้ผมต้องบอกก่อนว่า คือเราอาจจะไม่สามารถคอมเมนต์ KBank ได้มากนักนะแต่ผมกำลังจะบอกว่าธุรกิจเทรนด์ตรงนี้มันไม่ใช่ว่า SCB เขามีลูก มีสองตัวนะครับแล้วก็ทำจริงๆแบงก์อื่นก็ทำได้นะนะครับโดยเฉพาะอย่างเขียน KBank เขาก็มีบัตรสินเชื่อแล้วเขาก็มีสินเชื่อจำนำทะเบียนเขาก็มีบัตรบัตรธุรกิจบัตรนะครับแล้วก็มีประกันอีกนะครับ บี บี แอล ก็มีนะครับก็จะต้องมานั่งลองดูแต่วันนี้จริงๆผมก็อยากจะ ชวนไอซ์พูดเรื่อง KBank นะแต่ว่าก็อาจจะยังคอมเมนต์ได้ไม่มากนักนะครับแต่ไม่เป็นไรก็คือเท่าเท่ากับว่าเราเริ่มเห็นเทรนด์ถูกไหมครับไอซ์ตั้งแต่ เค ที บี กับ เค ที ซี นะครับตั้งแต่ Tisco กับไอตัว แอล เอช เอฟ จี อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไอซ์คิดว่าเรื่องนี้ต่อให้มันไม่คุยกันในวันนี้ในปีหน้าหรือภายภาคหน้ามันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยถูกไหมครับ
เป็นไปได้ครับผมคิดว่าถ้าสมมุติ SCB เริ่มก่อนนะครับแล้ว
อืม
มันผมว่ามันเป็นอะไรที่ทำตามไม่ยากนะคือว่า
อืม
ทุกแบงก์เนี่ยมีโน้ตฮาวมีความรู้เรื่องพวกนี้ดีอยู่แล้วนะครับในเรื่อง
ใช่
financial engineering ต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
เป็นอันเป็นอันหนึ่งที่เป็นโอกาสของแบงก์ไทยนะที่ยังไม่ได้ปรับ
อืม
structure กันเยอะเนี่ยให้มาปรับในในอนาคตอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบครึ่งปีหลังนี้นะอาจจะแบบปีสองปีข้างหน้านี้นะครับ
ครับ โอเค อ่าถูกต้อง สองปีอืม
ก็ผมคิดว่าไม่จำกัดอยู่
นั่นแหละ
SCB นะอาจจะมีแบงก์อื่นเป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับและนี่แหละเป็นประเด็นที่อาจจะเป็นกลุ่มที่สองนะครับรองจาก ไอ ซี ที ซึ่งภายหลังจากที่มีกราฟเข้ามาทุกอย่างมันก็เปลี่ยนภาพไปหมดนะครับนี่แหละผมกำลังจะบอกกับคุณว่าถ้าสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ SCB ทำก่อน KBank ทำมา บี บี แอล ต่อปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะยกแผงให้เป็น sector ที่สองที่ดันให้ตัว เซ็ตเนี่ยทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้ต่อจากกลุ่ม ไอ ซี ที แต่ต้องบอกก่อนนะว่า valuation ของทั้ง ไอ ซี ที กับ Bank ไม่ได้เปลี่ยนแต่เพียงแค่ภาพลักษณ์ผ่าน valuation ผ่าน พี อี กับ P book ยกขึ้นมาถ้ามีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นในการ unlock value ของทั้ง ไอ ซี ที และก็แบงค์นะครับมาต่อกันในแบงค์จริงๆต้องบอกว่ามันจะมันมันมันมีอีกหลายเรื่องที่ต้องมาพูดคุยกันแต่เวลาวันนี้มันไม่ทันนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานการบัญชีใหม่ที่ต้องมีการตั้งนู่นตั้งนี่ถ้า spin off นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมนะครับซึ่งวันนี้ ขอแตะเรื่องอุตสาหกรรม non bank นิดหนึ่งนะครับไอซ์ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าบัตรเครดิตก็จะมี เค ที ซี กับ AEON นะครับ จำนำทะเบียนสินเชื่อต่างๆก็จะมี เอ็ม ที ซี สวัสดิ์ติดล้อนะครับรวมถึงธุรกิจอื่นๆรายเล็กด้วย ถ้าสมมติว่า SCB และ KBank และ บี บี แอล และธุรกิจอื่นๆเขาเอาลูกที่เขาทำธุรกิจพวกนี้มา listed ในตลาดพร้อมๆกันเนี่ย อะไรมันจะเกิดขึ้นครับในแง่ของภาพของการแข่งขันมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปไหม
ผมผมว่าอันนี้น่าสนใจเพราะว่า ถ้าดูคือทุกแบงค์เนี่ยพอพอลงมาเล่นแบบนี้ทุกแบงค์พยายามจับฐานลูกค้าใหม่นะคือฐานลูกค้าเดิมก็มีอยู่แล้วที่แบงค์ปล่อย ไปจับฐานลูกค้ากลุ่มที่
อืม
unbank ก็คือเข้าถึงแบงค์ไม่ได้นะครับ
อืม
แต่ในเมื่อทุกคนมาทำเนี่ยอย่างเมื่อกี้ SCB ทำ Digital Lending ถูกไหมครับ อ่ามีโอกาสที่อาจจะนำบริษัทลูกเข้ามา listed ในตลาดดังนั้นผมคิดว่าพวกนี้มันจะเพิ่มอ่า แรงกดดันในเชิงการแข่งขัน ต่อตลาด non bank ด้วยนะครับเพราะว่าคุณมีบริษัทลูกแบงค์เนี่ยเข้ามาเล่นเพิ่มก็คือมีผู้เล่นเข้ามาเพิ่มแล้วเป็นผู้เล่นที่แน่นอนว่าเขามีระบบมี
ครับ
system ในการทำที่ ที่มัน proven มาว่าทำเป็นนะครับดังนั้นเนี่ย ในมุมผมมองบวกกับ valuation bank อีกฝากหนึ่งมองย้อนมาทาง non bank บ้างเนี่ยทั้งบัตรเครดิตทั้งจำนำทะเบียนเนี่ยแอบเสียวๆแอบกลัวเหมือนกันนะว่าเดี๋ยวถ้าปีหน้าเนี่ยทุกคนเอาลูกเข้าตลาดสมมติเอาเอาเข้าตลาดมาเนี่ยมันก็ต้องมีการตั้งเป้าแหละว่า
อืม
หลังจาก ไอ พี โอ แล้วได้เงินมาแล้วเนี่ย เราจะโตกี่เปอร์เซ็นต์เราจะทำอะไรนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าความ
อืม
aggressive ของคู่แข่งที่มาจากแบงก์เนี่ยจะสูงขึ้นและมันจะเป็นลบ กับผู้เล่นเดิมๆในใน non bank ที่แต่ก่อน enjoy มาตลอดนะเพราะแบงก์ไม่ค่อยอยากจะมายุ่งด้วยตรงนี้เท่าไหร่นะครับ
ครับ อืมไอ้นิดนึงตอนนี้ เอ็ม ที ซี สวัสดิ์ติดล้อเนี่ยวงเงิน loan growth เขาเท่าไหร่แล้วถ้า SCB เรียกเรียกเรียกว่าเป็น เอส ซี บี แอล กับ เค แอล แล้วกันเช่น K Leasing กับ SCB Leasing เข้ามาตลาดภาพ market size มันเป็นยังไงครับ
โอเคก็จริงใน market size เนี่ยจำนำทะเบียนเนี่ยมันอยู่ประมาณ สี่แสน กว่าล้านเกือบ ห้าแสน นะครับ
อืม
เอ่อ เกินครึ่งนะจริงๆยังเป็นแบงก์อยู่นะแต่แบงก์เนี่ยทำจำนำทะเบียนแบบโอนเล่มเป็นหลักนะครับ
อ่า
งานนัก สองแสนห้า สามแสน เนี่ยเป็นแบงก์ non bank เนี่ยมัน สองแสน กว่าๆนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้า เค แอล เอส ซี บี แอล เมื่อกี้ถ้าสมมุติลงมาเล่นนะครับแล้วมาชนเนี่ยมันก็ต้องเป็นตลาดไม่โอนเล่มแหละ
อืม
นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็การเข้ามาผมคิดว่าแบงก์เองต้นทุนก็ไม่ได้แพ้นะต้นทุนเงินทุนนะครับแล้วก็
อืม ครับ
ผมคิดว่าเขาก็น่าจะมีโน้ตฮาวศึกษามาบ้างพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ย ภาพตลาด growth เนี่ยทุกคนเนี่ยตั้งเป้า growth ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลข magic number นะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคิดว่าถ้าสมมุติดีดลงมาเล่นจริงๆแยกออกมาจริงๆเนี่ยผมว่าตัวเลขเป้าหมายการ growth เนี่ยไม่ต่างกันซึ่ง
อืม
ถ้าดู market size เนี่ยมัน growth ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าทุกคนตั้งเป้าจะกิน
โอ้โฮ
market share หมดนะ ไม่มีใครตั้งเป้าจะเสีย
อืม
market share หรือว่ารักษา market share นะครับดังนั้นเนี่ย
นั่นแหละ
ซึ่งเป็นไปไม่ได้นะมันต้องมีคนเสีย นะครับซึ่งซึ่งผมคิดว่าเนี่ยพอพอมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงๆทุกคนจะ
ใช่
growth aggressive เนี่ยมีสองส่วนคือถ้าทำได้หมดเนี่ยก็ต้องกลัวเรื่องคุณภาพลูกหนี้เพราะทุกคนอาจจะยอมผ่อนปลนบางเกณฑ์เพื่อให้ปล่อยได้ถึงนะครับถ้าทำไม่ได้หมดแน่นอนต้องมีคนเจ็บนะครับ
อืม ใช่ ใช่ ซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยนะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคือต้องบอกว่าถามผมนะผมว่า รายเล็กอะไปก่อน นะครับผมว่า เอ็ม ที ซี สวัสดิ์อ่ะพอได้อยู่นะแต่ maintain นะแต่รายเล็กอ่ะที่ listed ที่พยายามจะรีบวิ่งเอาตลาดวิ่งถูกต้องจะเห็นเดี๋ยวจะมี
ครับ
ไอ พี โอ เยอะแยะเลยเนี่ยอันเนี้ยต้องระวังนะผมบอกก่อนนะถ้าแบงก์ลงมาเล่นนะ นะครับ นี่คือภาพรวมที่เราพยายามจะชาร์จากข้อมูลทั้งหมดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องบอกกับนักลงทุนก่อนนะครับว่าผมกับไอซ์วันนี้มาวิเคราะห์ไม่ได้บอกว่าเย็นวันนี้หรือคืนวันพรุ่งนี้ SCB จะมีการประกาศข่าวอะไรนะแต่เพียงแค่ว่ามีหน้าข่าวอันนี้แล้วเราก็บอกว่าถ้ามันเป็นจริงเราวิเคราะห์กับประเด็นนี้อย่างไรเพื่อที่จะให้นักลงทุนในการตัดสินใจการลงทุนนะครับวันนี้ขอบคุณทางไอซ์มากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ